นนะฮะ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มกันแล้วครับนะฮะห้าสี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะแล้วก็ let's roll out ครับ โอเคฮะตอนนี้เราอยู่กับทีม เอส ดับเบิลยู เอส ครับ ที่จุดเกิดเนี่ยคือด้านล่างนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นของ TCGS เนี่ยก็น่าจะอยู่ด้านบนแหละ
เออ ใช่ฮะแต่
นะครับ และ
แต่มันแปลกมากตรงที่ว่าเมื่อกี้แผนที่มันเป็นจุดเกิดระหว่างธงธงฝั่งขวากับซ้ายแต่มาดูในรูปเกมมันอยู่ข้างล่างข้างบนซะงั้นฮะ
ครับผมนะฮะก็
แม่ฝ่ายกราฟิกนะ
อ่าครับผมนะเลิก
มันมีเสียงนะ
รายละเอียดเลิกกันไปฮะรายละเอียดตอนนี้ไว้ที่หลังครับ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดในเกมว่าโอ้โหแล้วเจอเจอกันอย่างรวดเร็วครับจังหวะนี้ยิงแลกกันไปฮะยังไม่มีใครเสียเลือดเหลือเนื้อฮะ ยิงแลกกันไปครับระหว่าง ที ซี เอส แล้วก็ เอส ดับเบิลยู เอส ฮะ ทั้งฝั่งของ ที ซี โอ้โหตอนนี้เลือดหวานมากครับสำหรับทาง TCGS ฮะโดนยิงหลอยไปฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แผนฮะลุมทีละคันครับโอ้โหแล้วเก็บไว้ได้ไปอย่างรวดเร็วฮะ ตอนนี้ผ่านไปเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับเก็บไปได้หนึ่งศูนย์ฮะพยายามจะมาเก็บครั้งที่สองฮะแต่ว่าโดนยิงแรกไปครับเลือดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ฮะอาศัยแผนครับสามต่อหนึ่งฮะแต่ว่าทางฝั่งของ
แล้วสองหนึ่งฮะ
ที ซี จี เอสพังไปก่อน
ใช้แผนเร็วครับสองหนึ่งโอ้ยนั่นนั้นเด้งออกครับเมื่อกี้ฮะ มือโอยิงไม่โดนอีกแล้วเป็นทีม TCSG ครับ
ครับผม
เอาชนะวินนี้ไปได้และเป็น TCSG ครับ
ก็
ครูดิงเกอร์นะเรา
จี จี ฮะจังหวะ
จี จี